สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตนะครับผม ข่าวของทางมือมิกคนดังสู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC ตกใจหนักมาก หลังเห็นคิวงานมือมิกคนนี้ เพจดังคอมเมนต์ทันทีแบบนี้ ป๊าด เกิดอีหยังขึ้นน้อบัดทีนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้เนาะครับ ล่าสุดนะครับ ทางเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์คิวงานตารางงานนะครับ ของทางมือมิกคนดังนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจสบายดีทูเดย์นะครับ ซึ่งเพิ่นโพสต์แบบนี้เนาะครับ เพิ่นโพสต์ว่า ตารางมือมิกคนดัง วันนี้ไม่มีการพบปะตามที่เป็นข่าวลือ ว่าซั่นครับพี่น้อง พบปะกับผู้ใดเนาะบัดทีนี้เนาะครับ มือมิกคนดังนะครับ คนดังนี่แม่นคนใดเนาะครับผม แม่นมือมิกวอแหวนหรือเปล่าเนาะครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็บ่ได้ระบุชื่อมาเนาะครับ นะครับผม แต่ว่าในตารางงานเนาะครับ เรียกได้ว่าเดือนตุลาคมพี่น้องทั้งเดือนเลยนะครับ อัดแน่นเลยครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ตุลาเนาะครับ มือมิกนะครับผม มีงานทุกมื้อเลยครับพี่น้องนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนาะครับ ก็มีทางเพจดังนะครับ ก็คือเพจเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดน แฟนเพจนะครับพี่น้อง เพิ่นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์คือกันพี่น้องนะครับ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ว่า สภาพงานเยอะกว่าอีเบี้ยวอีก ว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าอีเบี้ยวนี่ก็บ่ฮู้เด้อครับ เป็นนามแฝงของผู้ใดนะครับ แต่ว่า FC ที่ติดตามเลดี้พรทิพย์เพิ่นก็สิฮู้อยู่นะครับพี่น้องว่าเพิ่นหมายถึงผู้ใดเนาะครับ ผมเองก็บ่กล้าเอ่ยชื่อพี่น้องนะครับ งานมันสิเข้านะครับ ก็เลยเอามานำเสนอนะครับ มาเว้าสู่ฟังนะครับว่าเมื่อวานนะครับที่เพิ่นโพสต์ก็คือวันที่ 7 ตุลา ซึ่งวันที่ 7 ตุลาก็คือเมื่อวานพี่น้องก็สิมีการเปิดวงนะครับของทางคุณพอพอนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ทางเพจสบายดีเพิ่นก็เลยเอามาลงว่า ตารางมือมิกคนดังนะครับ วันนี้ไม่มีการพบปะว่าซั่นครับ เพราะว่าผมก็เข้าไปเบิ่งตารางพี่น้องนะครับ วันที่ 7 นะครับ ตารางงานของมือมิกนี่เพิ่นอยู่ตลาดกินซ่ารังสิตพี่น้อง อยู่รังสิตเลยนะครับ อยู่คนละหม่องกันเลยนะครับ คนละทีปเลย เว้าง่ายๆนะครับ แต่ประเด็นนะครับ ก็มี FC เข้ามาคอมเมนต์พี่น้อง มาคอมเมนต์สั้นๆ วันที่ 17 ว่าซั่นครับ ผมก็เอะใจ เอ๊ะ 17 แม่นอีหยังน้อซั่นดอกครับพี่น้อง ก็เลยเข้าไปเบิ่ง อ๋อครับ วันที่ 17 ก็เป็นตารางงานนะครับ อันนี้ก็อ่านได้นะครับพี่น้อง มันเป็นงานนะครับ งานแพรวพราวบ้านหินเหล็กไฟ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นการรับงานตามปกตินะครับ ก็ต้องบอกก่อนเด้อพี่น้องนะครับว่า มือมิกซ์คนดังนะครับ เพิ่นก็อยู่ในแวดวงหมอลำ อยู่ในแวดวงเครื่องเสียงอยู่แล้วนะครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นวงใดจ้างเพิ่นก็ไปเล่น เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานตามปกตินะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่นก็ยังไปรับงาน ไปเฮ็ดงานให้กับทางวงระเบียบวาทะศิลป์แม่นบ่ครับพี่น้อง อันนี้เฮาก็ต้องเว้าตามหลักความเป็นจริงนะครับ เพิ่นเฮ็ดงาน เพิ่นทำมาหากินนะครับ บ่ว่าผู้ใดจ้างเพิ่นก็ไปตามปกตินะครับพี่น้อง อันนี้ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ แต่ที่ FC ตกใจหนักมากนะครับ ป๊าด พี่น้อง สะออนตารางงานเพิ่นนะครับ เดือนตุลา 1 ถึง 31 มีทุกมื้อเลยครับพี่น้อง เรียกได้ว่างานเยอะมากๆเลยนะครับ จนเลดี้พรทิพย์เพิ่นเข้ามาแซวนะครับว่า สภาพงานเยอะกว่าอีเบี้ยวอีก ว่าซั่นครับพี่น้อง แต่เฮาก็บ่ฮู้นะครับว่าหมายถึงผู้ใดเนาะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผม พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ